สวัสดีครับ มาฟังสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืน และโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซีชนะนอริชเจ็ดประตูต่อศูนย์ เซาท์แฮมป์ตันเสมอเบิร์นลีย์สองประตูต่อสอง ลีดยูไนเต็ดเสมอวูฟแฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอเวอร์ตันแพ้วัตฟอร์ดสองประตูต่อห้า คริสตัลพาเลซเสมอนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และไบรตันแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสี่ครับ สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซีอันดับหนึ่งมี ยี่สิบสอง คะแนน แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับสองมี ยี่สิบ คะแนน ลิเวอร์พูลอันดับสามมี สิบแปด คะแนน ไบรตันอันดับสี่มี สิบห้า คะแนน สเปอร์อันดับห้ามี สิบห้า คะแนน และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับหกมีอยู่ สิบสี่ คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตาราง เบิร์นลีย์อันดับ สิบแปด มี สี่ คะแนน นิวคาสเซิลอันดับ สิบเก้า มี สี่ คะแนน และนอริชซิตี้อันดับที่ ยี่สิบ มีอยู่ สอง คะแนนครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน โวล์ฟบวกแพ้ไฟบวก ศูนย์ ประตูต่อสอง ไลป์ซิกชนะกอเทอร์เฟิร์ก สี่ ประตูต่อหนึ่ง บาเยิร์นมิวนิกชนะฮอฟเฟนไฮม์ สี่ ประตูต่อศูนย์ บิเลเฟลแพ้ดอร์ทมุนด์ หนึ่ง ประตูต่อสาม และแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะมึนเช่นกลัดบัค หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ สรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกอันดับหนึ่งมี ยี่สิบสอง คะแนน ดอร์ทมุนด์อันดับสองมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ไฟบวกอันดับสามมี สิบเก้า คะแนน เลเวอร์คูเซนอันดับสี่มี สิบหก คะแนน ยูเนียนเบอร์ลินอันดับห้ามี สิบห้า คะแนน และไลป์ซิกอันดับหกมีอยู่ สิบสี่ คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตาราง เอาบวกอันดับ สิบหก มี หก คะแนน บีเลเฟลอันดับ สิบเจ็ด มี ห้า คะแนน และกอเทอร์เฟิร์กอันดับที่ สิบแปด มีอยู่ หนึ่ง คะแนนครับ ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน บาเลนเซียเสมอมายอร์กา สอง ประตูต่อสอง กราดิสแพ้อาราเบส ศูนย์ ประตูต่อสอง เอลเช่เสมอเอสปันยอน สอง ประตูต่อสอง และบิลเบาชนะบียาริว สอง ประตูต่อหนึ่งครับ สรุปตารางคะแนนลาลีกาสเปน เรอัลโซเซดัดอันดับหนึ่งมี ยี่สิบ คะแนน โอซาซูน่าอันดับสองมี สิบแปด คะแนน เรอัลมาดริดอันดับสามมี สิบเจ็ด คะแนน เซบีย่าอันดับสี่มี สิบเจ็ด คะแนน แอตเลติโกมาดริดอันดับห้ามี สิบเจ็ด คะแนน และบาเยกาโนอันดับหกมีอยู่ สิบหก คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตาราง อาลาเบสอันดับ สิบแปด มี หก คะแนน เลบันเต้อันดับ สิบเก้า มี ห้า คะแนน และเคตาเฟ่อันดับที่ ยี่สิบ มีอยู่ สอง คะแนนครับ ผลฟุตบอลเกาโชซีเรียอาอิตาลี ซาแลนิตาน่าแพ้เอมโปรี สอง ประตูต่อ สี่ ซานซูโอโลชนะเวเนเซีย สาม ประตูต่อ หนึ่ง และโบโลญญาแพ้เอซีมิลาน สอง ประตูต่อ สี่ ครับ สรุปตารางคะแนนเกาโชซีเรียอาอิตาลี เอซีมิลานอันดับหนึ่งมี ยี่สิบห้า คะแนน นาโปลีอันดับสองมี ยี่สิบสี่ คะแนน อินเตอร์มิลานอันดับสามมี สิบเจ็ด คะแนน โรม่าอันดับสี่มี สิบห้า คะแนน ลาซิโออันดับห้ามี สิบสี่ คะแนน และอาตาลันตาอันดับหกมีอยู่ สิบสี่ คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตาราง กายาลีอันดับ สิบแปด มี หก คะแนน เจนัวอันดับ สิบเก้า มี หก คะแนน และซาแลนิตาน่าอันดับที่ ยี่สิบ มีอยู่ สี่ คะแนนครับ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส น้องชนะแกลมงฟุต สอง ประตูต่อ หนึ่ง และลิวเสมอเบส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ สรุปตารางคะแนนลีกเอิงฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์แมงอันดับหนึ่งมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ล็องอันดับสองมี สิบแปด คะแนน นีสอันดับสามมี สิบเจ็ด คะแนน มักเซยอันดับสี่มี สิบเจ็ด คะแนน อองเช่อันดับห้ามี สิบเจ็ด คะแนน และน้องอันดับที่หกมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนครับ ส่วนโซนท้ายตาราง เบสอันดับ สิบแปด มี หก คะแนน เม็ดอันดับ สิบเก้า มี หก คะแนน และเซงเอเตียนอันดับที่ ยี่สิบ มีอยู่ ห้า คะแนนครับ มาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันต่อเลยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวลา ยี่สิบ นาฬิกา เวสต์แฮมพบสเปอร์ เบรนท์ฟอร์ดพบเลสเตอร์ และคู่บิ๊กแมตช์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูลครับ โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โคโลนพบเลเวอร์คูเซน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สตุตการ์ดพบยูเนียนเบอร์ลิน และเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาที โบคุมพบแฟรงก์เฟิร์ตครับ โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปน เวลา สิบเก้านาฬิกา เซบียาพบเลบันเต้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที บาร์เซโลนาพบเรอัลมาดริด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เบติสพบบาเยกาโน และเวลาตีสองนาฬิกา แอตเลติโกมาดริดพบโซเซียดัดครับ โปรแกรมฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อาตาลันตาพบอูดินิเซ่ เวลา ยี่สิบนาฬิกา เวโรนาพบลาซิโอ ฟิออเรนติน่าพบไกอาลี เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา โรม่าพบนาโปลี และเวลาตีหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที อินเตอร์มิลานพบยูเวนตุสครับ โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส เวลา สิบแปดนาฬิกา นีสพบลียง เวลา ยี่สิบนาฬิกา แลนพบสตาร์บูก แลงพบทัว ลอลียองพบบอกโด หลองพบเมต เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา โมนาโกพบมองเปรีเย่ และเวลาตีหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที มักเซยพบเปเชครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ